สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูลสปอร์ตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน เซาแธมป์ตันกลายเป็นสโมสรแรกอย่างเป็นทางการที่ต้องกระเด็นตกจากชั้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังเปิดบ้านแพ้กับฟูแล่มไป0-2 ทำให้แข่ง 36 นัดมีเพียง 24 คะแนนเหลืออีก 2 นัดไล่ตามเอเวอร์ตันที่มี 32 คะแนนไม่ทันแน่นอนแล้ว ซึ่งจากการตกชั้นครั้งนี้ของนักบุญแดนใต้ส่งผลให้เจมส์วาร์ดเพรามิดฟิลด์กัปตันทีมกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมที่หลายๆทีมพร้อมมาสู่ขอไปร่วมทีมเพราะว่าฝีเท้าของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพแบบที่ทำให้เห็นมาตลอดในช่วงหลายซีซั่นที่ผ่านมาแต่ทว่าคำถามก็คือทีมใดล่ะครับที่มีโอกาสหรือสไตล์การเล่นที่เหมาะสมในการคว้าตัวเจมส์วอร์ดเพราไปครองวันนี้ขอบสนามจะมาวิเคราะห์กันนะครับ สโมสรแรกไบรตันโดยฝีเท้าของเจมส์วอร์ดเพราสามารถไปอยู่กับทีมระดับเล่นเวทียุโรปได้แบบสบายๆแต่ถ้าถามเราว่าทีมไหนดูจะเหมาะกับเขาหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของสโมสรไบรตันล่ะครับทีมพลังหนุ่มที่ผสมผสานตัวเก่าๆบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้โคตรดีด้วยความที่ไบรตันมีนักเตะฝีเท้าดีเต็มไปหมดทำให้คาดการณ์กันว่าจะต้องเสียเหล่ามือดีแห่งพระนครไปหลายคนไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คาโอรุมิโตมะและมอยเจสคาเซโดดังนั้นการเติมผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาก็ย่อมสำคัญเหมือนกันซึ่งเจมส์วอร์ดเพราก็มีโปรไฟล์ที่พอเหมาะพอเจาะกับไบรตันครับเชื่อว่าถ้าแม็กอลิสเตอร์ต้องย้ายทีมไปไบรตันควรจะไปดึงเจมส์วอร์ดเพราเข้ามาแทนเพราะว่าเรื่องฝีเท้าประสบการณ์และการเตะลูกนิ่งน่าจะทดแทนกำลังสำคัญที่อาจจะหายไปได้และที่สำคัญครับไบรตันมีโอกาสได้ไปเล่นเวทียุโรปในปีหน้าถ้าหากคว้าตัวมาได้สำเร็จมันอาจจะดึงดูดหัวใจของเจมส์วอร์ดเพราได้มากเนื่องจากนักเตะรายนี้อยากไปเผชิญหน้าในเกมแข่งขันที่มีการแข่งขันสูงมากกว่าเดิมอยู่แล้วล่ะครับทีมที่2ลิเวอร์พูลจริงๆแล้วเจมส์วอร์ดเพราไม่ค่อยมีข่าวกับหงแดงเท่าไหร่ในช่วงหลังเนื่องด้วยหงแดงให้ความสนใจในตัวของจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์จากดอร์ทมุนด์มากกว่าแต่ทว่าพอเจอตั้งราคาแพงหูฉี่พวกเขาก็เปลี่ยนเป้าหมายเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางจากไบรตันมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าหงแดงมีการโละแผงกลางชุดใหญ่ทั้งนาบีเกอิต้าอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนหรือล่าสุดเจมส์มิลเนอร์ที่เตรียมย้ายไปไบรตันการเอาเจมส์วอร์ดเพรามาเป็นตัวเลือกในแผงมิดฟิลด์ก็ถือเป็นเรื่องที่โคตรดีนะครับเพราะว่าตำแหน่งของเจมส์วอร์ดเพราสามารถนำมาทดแทนมิลเนอร์ได้หรือคอยลงหมุนเวียนกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ได้ที่สำคัญนะครับต้องไม่ลืมว่าเซาท์แฮมป์ตันถือว่าเป็นทีมสาขา 2 ของลิเวอร์พูลในอดีตนี่หงแดงไปสอยนักเตะนักบุญแดนใต้มาเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นเฟอร์จิลฟานได้อาดัมลาลาน่าและเดยันรอฟเลนเราเชื่อว่าเซาท์แฮมป์ตันคงจะไม่อยากขายเพราะว่าเป็นนักเตะลูกหม้อแต่ทว่าเมื่อตกชั้นค่าตัวอาจจะถูกกว่าเดิมซึ่งถ้าลิเวอร์พูลได้ตัวมามันจะทำให้การเปิดลูกตั้งเตะมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมโดยเฉพาะการยิงฟรีคิกซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีสาวกเดอะคอปเรียกร้องให้สโมสรไปดึงตัวมาร่วมทีมแล้วนะครับ ทีมที่3ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเปอร์ถือว่าเป็นทีมที่มีกำลังมีข่าวล่ามาแรงว่าต้องการเจมส์วาร์ดเพราแถมเอาจริงเอาจังด้วยการมีส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มการเล่นในแมตช์ที่เซาท์แฮมป์ตันแพ้กับนิวคาสเซิลมา1-3 ตามรายงานจากสื่ออังกฤษระบุว่าสเปอร์ต้องการบูรณะแผงมิดฟิลด์ใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งจะได้ไม่ต้องไปแผ่วปลายจนพลาดตั๋วคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนในซีซั่นนี้อีกเชื่อว่าถ้าสเปอร์สนใจเจมส์วาร์ดเพราจริงและยื่นข้อเสนอไปจีบมาเป็นรูปธรรมนะครับนักเตะรายนี้ก็พร้อมจะตอบรับแน่เพราะว่าการได้มาอยู่กับสเปอร์จะทำให้น้องเจมส์ยกระดับมาสู่ทีมชั้นนำของลีกจะได้ไปเล่นบอลยุโรปแทบทุกซีซั่นโดยเฉพาะโอกาสไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แม้ว่าแดเนียลเลวีจะขึ้นชื่อเรื่องความขี้เหนียวแต่ทว่าการทุ่มซื้อเจมส์วอร์ดเพราเป็นสิ่งที่ควรทำเพราะนักเตะอายุเพียง 28 ยังมีเวลาใช้งานอีกเพียบแถมได้เล่นพรีเมียร์ลีกมากว่า 400 นัดน่าจะเป็นนักเตะที่ช่วยมาแบ่งเบาภาระแนวรุกอย่างแฮร์รี่เคนหรือซองฮึงมินได้แน่ๆล่ะครับ สโมสรที่ 4 เอฟเวอร์ตันว่ากันตามตรงนะครับตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเอฟเวอร์ตันจะอยู่รอดปลอดภัยบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือไม่เพราะยังมีคะแนนนำโซนตกชั้นเพียงแค่1แต้มแต่สถานการณ์ถือว่ายังได้เปรียบลีดรวมไปถึงยังได้เปรียบเลสเตอร์อยู่เล็กน้อยซึ่งถ้าเอเวอร์ตันรอดตกชั้นจริงๆการเสริมทัพเป็นสิ่งที่พวกเขาควรทำอย่างมากในตำแหน่งแผงมิดฟิลด์ซึ่งบางทีนะครับผมเจมส์วอร์ดเพราอาจจะเป็นคำตอบที่พวกเขาตามหาอยู่เพราะว่าปัจจุบันตำแหน่งมิดฟิลด์ห้องเครื่องไว้คอยขึ้นเกมรุกของทอฟฟี่สีน้ำเงินตอนนี้ต้องขึ้นมาดันเจมส์การ์เนอร์ดาวรุ่งวัย22 ปีขึ้นมาช่วยทีมแบบจำเป็นชื่อชั้นของเอเวอร์ตันถือว่าเป็นทีมที่ดังและโลดแล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนานถ้าหากว่าทอฟฟี่สีน้ำเงินอยู่รอดตกชั้นได้จริงๆการดึงตัวเจมส์วอร์ดเพราเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างมากเพราะว่าหลายๆซีซั่นที่ผ่านมานะครับผลงานของเซาท์แฮมป์ตันกับเอเวอร์ตันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายดังนั้นถ้าเจมส์วอร์ดเพราย้ายมาแล้วก็คงยึดตัวจริงได้ลงสนามต่อเนื่องอย่างแน่นอนล่ะครับ ทีมสุดท้ายบอร์นมัธเจมส์วอร์ดเพราเป็นเด็กลูกหม้อของเซาท์แฮมป์ตันเข้าเล่นกับอะคาเดมี่สโมสรตั้งแต่อายุ 8 ขวบแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับเขาถือว่าไปเป็นอยู่กับทีมคู่อริเพราะว่าครอบครัวของเขาต่างเป็นแฟนตัวยงของพอร์ตสมัธคู่ปรับตลอดกาลของนักบุญแดนใต้ถ้าเจอกันเมื่อไหร่จะถูกยกให้เป็นหนึ่งในดาร์บี้แมตช์ที่น่ากลัวที่สุดของอังกฤษเลยทีเดียวแต่ทว่าในเมื่อเซาท์แฮมป์ตันร่วงตกชั้นไปแล้วครับและพอร์ตสมัธก็หลุดวงโคจรไปไกลดังนั้นถ้าเขาไม่ต้องการห่างไกลจากครอบครัวมากนักและอยากอยู่ทางตอนใต้ของอังกฤษต่อบอร์นมัธก็เป็นคำตอบที่ใช่ของเจมส์วอร์ดเพราเพราะว่าทั้งสองสโมสรห่างกันแค่ราวๆ50 กิโลเมตรเท่านั้นแหละครับถ้าบอร์นมัธได้ตัวเจมส์วอร์ดเพราเข้ามาจะยกระดับทีมได้แน่นอนแต่อย่างไรก็ตามคำถามก็คือเจมส์วอร์ดเพราต้องการจะก้าวกระโดดไปอยู่กับทีมที่ดีกว่านี้หรือเปล่าเพราะความฝันของเขาเป็นการได้เล่นเวทียุโรปซึ่งบางทีบอร์นมัธอาจจะไม่ตอบโจทย์แบบนั้นแต่ถ้าว่าไม่อยากจากบ้านไปไกลสโมสรบอร์นมัธพร้อมมอบสิ่งนั้นได้แน่นอนและทำให้เขาได้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกต่อไปอีกปีและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากตุลาเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูสปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน